Aion V นะครับ อันนี้รถของพี่โย่งนะครับ อันนี้ยังป้ายแดงอยู่เลย อันนี้เอาเข้าไป แก้ไขนะครับ เรื่องระบบแอร์ที่ศูนย์บริการมาแล้วนะครับ ก็จัดการเติมน้ำยงน้ำยามาแล้วนะครับ อ่า แต่ว่า ความเย็นมัน ไม่ได้นะครับ บอกเลยว่า ไม่ได้จริงๆนะครับ เข้าไปนั่งนะครับ ตัวเหนียวเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ ทั้งๆที่ปรับอุณหภูมินะครับ อ่ะเดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะครับว่าปรับอุณหภูมิ เย็นแล้วนะ คือเป็นอุณหภูมิที่อ่าใช้งานอ่ะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้คือที่พี่โย่งปรับไว้นะครับ คือ อุณหภูมิ ยี่สิบ นะครับ ลมนะครับ ลมประมาณสาม เหนียวนะครับ เหนียวตัวเลยนะครับ คือถามว่ามีความเย็นไหม ถ้าบอกว่าเอาความเย็นเนี่ย คือมันมีความเย็นออกจากช่องมานะครับ มันมีความเย็นออกจากช่องมานะครับ ความเย็นนะครับ แค่บริเวณนี้ก็หายแล้วนะครับ อันนี้มันต้องบอกว่าอาจจะต้องใช้แบบ ความรู้สึกนะครับ มันเป็นความรู้สึก คือถ้าถ้าช่างแอร์ด้วยกันจะเข้าใจ นะครับ มันจะเข้าใจอยู่ คือมันจะมีสัมผัสไปแล้วจะรู้สึกว่าเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับ เนี่ยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ โหเลยแค่กราบข้างมานี่ก็จะเป็นความ ความอมๆอ่ะนะเป็นไอร้อนอวมๆอยู่ตอนหลัง อารมณ์แบบว่าไอชุดเนี้ยพยายามทำความเย็นอยู่ตรงนี้ แล้วไอ้ข้างหลังเนี่ยเป็นมวลความร้อนนะครับ ที่ระบบมันยังทำไม่ได้เลยนะครับ เหนียวนะครับ เข้าไปนั่งย้ายรถมาเมื่อกี้นะครับ จาก ตรงนั้นนะครับ มาตรงนี้จากตรงเสาไฟอะนะครับ มาตรงนี้ ระยะไม่ถึงสิบเมตรหรอกนะครับ ตากแดดนิดเดียวนะครับ อุณหภูมิก็ไม่ได้สูงนะครับ ก็นั่นแหละนะ น่าจะนะอ่ะเพราะว่าเรา เราจะเช็คปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเหมือนรถปกติเนี่ย มันเช็คปุ๊บปั๊บเลยไม่ได้อ่ะเดี๋ยวเปิดประตูแป๊บนึงเดี๋ยวรถมันดับ นะครับ เพราะว่าของ Aion V นะครับ มันจะมีแผ่นพลาสติกปิดเนาะ เนี่ยเราจะไปเสียบหัว service ตอนนี้เลย มันก็ไม่ได้นะครับ มันต้องแกะพลาสติกออกนะครับ เราถึงจะเช็คมันได้เนาะอ่ะแต่ว่าเอาแบบ เรียกว่าประสบการณ์เนาะประสบการณ์การทำงานระบบปรับอากาศรถยนต์มาเนี่ย แล้วก็ผ่านรถมาหลากหลายทั้งรถสันดาปไฮบริดนะครับ แล้วก็รถไฟฟ้าในหลายๆค่ายมาก็ รู้เลยว่า น้ำยาไม่ถึงนะครับ น้ำยาไม่ถึงในที่นี้คือไม่ได้หมายความว่าน้ำยาไม่ได้เต็มระบบนะ คือศักยภาพของตัวน้ำยาเนี่ยไม่ถึงจริงๆนะครับ อ่า เนี่ยแค่นี้เนี่ยครับ แค่ผมยืนกำปั้นอยู่เนี่ย ยังไม่มีความ ความหวิวความเย็นออกมาเลยอะนะครับ มัน มันดึงความร้อนได้ไม่ดีนะครับ คือระบบปรับอากาศมันเป็นการดึงความร้อนในห้องโดยสารไปทิ้งที่แผงคอนเดนเซอร์นะครับ นะมันดึงห้องโดยสารไปทิ้งที่แผงคอนเดนเซอร์ หน้าที่การ set up ระบบแอร์คือทำอย่างไรนะครับ ให้ห้องโดยสารดึงอ่าให้ห้องโดยสารนั้นเย็นไวที่สุด อันนี้คือโจทย์การทำงานของระบบปรับอากาศนะครับอ่าไม่ใช่ว่าทำอย่างไรให้ลมตัวนี้ออกมาที่หนึ่งองศาสององศาสามองศา มันไม่ใช่นะ เข้าใจผิดคือแค่ว่ามาตรฐานนะครับ มันคือ ห้าถึงแปด องศา ได้ค่านี้นะครับ โอเคแหละระบบมันจะทำงานได้ดี ไม่เรียกว่า ไม่เกิดน้ำแข็งนะครับ อ่า ไม่เกิดน้ำแข็ง เพราะว่ามันจะต้องเผื่อสเปคไว้ที่ประมาณ ห้า องศานะครับ มันต้องเผื่อสเปคไว้ที่ ห้า องศาใน ในเรียกว่าสภาพแปรผันนะครับ สภาพแปรผันอย่างเช่น โอ้ เราเปิดแอร์เย็นลืมๆอยู่ ขับขับรถไป อ่ะ น้ำกระเด็นโดนแผงคอนเดนเซอร์ปรุม เรียกว่า cool down นะครับ คืออารมณ์แบบว่า ลดลดอุณหภูมิแห่งฮวบเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้อ่าน้ำยามันก็จะกลายเป็น liquid เป็นของเหลวได้ดี ทีนี้มันก็จะฉีดได้เต็มประสิทธิภาพ นะครับ พอฉีดได้เต็มเต็มประสิทธิภาพปุ๊บเราเปิดแอร์เย็นๆอยู่แล้ว มีโอกาสจะเกิดน้ำแข็งได้ทันทีทันใดนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์มันจะไม่สามารถที่จะมึบมับทันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ดังนั้นมันก็ต้องมีการ set up ให้เขี่ยค่า balance ให้มันให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่เกิดปัญหานะครับ อาจจะไม่ใช่แบบหรูสุดนะครับ แต่เป็นค่าที่เราใช้งาน สมมุติว่าโอ้บางคนอยากผมอยากให้มันออกมาศูนย์องศาเลยช่างเจอยากแบบหนาวหนาว เอาแบบวิทยาศาสตร์นะครับศูนย์องศานะครับ คือ จุดเยือกแข็งของน้ำ ศูนย์นะคือจุดเยือกแข็งของน้ำ ตู้แอร์ท่านเมื่อเย็นแล้วมันจะเกิดน้ำถ้าไอลมท่านออกมาศูนย์องศา นั่นแสดงว่า เนื้อวัตถุเนื้อโลหะและน้ำของท่านตรงนั้นจะต้องเป็นศูนย์องศาแล้วนะครับ หรือไม่ก็ต่ำกว่าศูนย์องศาเพราะกว่ามันจะเดินทางมาเนี่ยระยะเดินทางจากตู้เนาะมาช่องลมนี้ก็ประมาณครึ่งเมตรแล้ว อ่าตีว่าทอนให้สักครึ่งองศาก็แสดงว่าอาจจะเป็นลบหนึ่งองศา มันเกิดน้ำแข็งได้นะครับ ถ้าเอาตรงนี้ให้มันเป็นหนึ่งเป็นศูนย์อะไรอย่างเงี้ย อ่าแล้วยิ่งระบบแอร์เป็นอินเวอร์เตอร์เราไม่เผื่อระยะตอนที่มัน cooling อีก นะ ยังมีอีกไงเห็นไหม cooling แบตมันเร่ง speed คอมซึ่งมันจะเร่ง speed คอมมากกว่าตอนที่เราเปิดแอร์ถูกไหมเมื่อมัน cooling แบตปุ๊บแรงดันน้ำยาแอร์ก็จะดันมากขึ้น นะ เนี่ยถ้าเราไม่เผื่อระยะไม่เผื่อสเปคเนี่ยมันก็อาจจะ มีงองแงกันบ้างอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเซตคือ ขอแค่ลมส่งเนี่ยออกมา ห้าถึงแปด องศาโอเคนะครับโอเคที่เหลือเราค่อยมาดูว่าในห้องโดยสารเนี่ยเมื่อเราทำอุณหภูมิเนี่ยได้ ห้าถึงแปด องศา อุณหภูมินะครับมันลดลงไหม อ่าได้ก็จริงแต่ถ้าอุณหภูมิไม่ลดนั่นก็ไม่ผ่านเหมือนกันนะครับอ่าแต่กลับกันนะครับโอ้ได้สามองศา ศูนย์องศาแต่อุณหภูมิห้องโดยสารลงช้าก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับก็ไม่เกิดประโยชน์อ่านี่ก็ไม่มีอะไรครับทางพี่โย่งก็บอกว่าเอาอ่าอย่างของพี่เก่งเลยนะครับก็คือ flushing ไปเลยนะครับอาการคล้ายกันนะครับก็จัดให้นะครับ อ่านี้ช่างเจให้ดูก่อนนะครับว่าอ่าหัวพวกนี้นะครับมันมีรอยมาอยู่แล้วนะครับแล้วเป็นกันหลายคันนะครับเพราะว่า ศูนย์เขาได้ทำการ service เนาะ เป็นหลายคันแหละนะครับเป็นมากเป็นน้อยก็ว่ากันอีกทีเป็นหลายคันเพราะว่าเวลาเราจะ service มันจะต้องแกะตัวพลาสติกนี้ออกนะครับแต่ก็ต้องถ่ายให้เห็นก่อนว่าเออไม่ใช่ว่าช่างเจทำมันนะ <laughs> อันนี้เข้าสู่ขั้นตอนการ recover นะครับคือดึงน้ำยาแอร์นะครับดึงน้ำยาแอร์กับน้ำมันคอมเพรสเซอร์ออกจากระบบก่อนนะครับจากนั้นเราค่อย ใช้เครื่องนั้น ผลักดันเอาน้ำมันคอมออกอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้นะครับคือก็เป็นช่างเนาะมองไปเรื่อยนะครับมองดูตรวจสอบนู่นนี่นั่นโน่นนะตาเหลือบไปเห็นอีกแล้วนะครับนี่ นะครับ เห็นไหมมีการเสียดสี นะครับมันจะทำให้ ปั๊มน้ำมันเบรกไอ้กระปุกน้ำมันเบรกรั่วได้นะ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วพวกนี้มันจะมีผสมคาร์บอนคาร์บอนหรือเปล่านะเพราะว่าถ้าเป็นคาร์บอนอ่ะ ดูเหมือนบางๆอ่ะแต่ถ้าเกิดการเสียดสีเรื่อยๆอ่ะวัตถุอื่นมันจะเกิดปัญหานะครับมันจะเกิดการรั่วได้ไม่เชื่อลองดูพวกกระดูกงูก็ได้อยู่บนคัสซีรถอ่ะนะครับขนาดคัสซีรถที่เป็นเหล็กอ่ะยัง ยังยุบเลยหรือไม่ก็แผงอาท่อแอร์อะไรอย่างเงี้ยโดนพวกอ่า คาร์บอนเนี่ยพวกเนี้ย พวกเปลือกสายไฟเนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยชัดเจนในอย่างเงี้ยสีตัวท่อแอร์นี่รั่วได้เลยนะ อ่าแต่ว่าไอ้นี่มันไม่ได้ว่าไปสีนะอันนี้เขาหุ้มไว้นะครับ แต่แบบถ้ามันอยู่ด้วยกันแล้วมันแบบเบียดอะแล้วเวลาเราขับรถมันเกิดการเสียดสีนะครับ ไอ้แบบเนี้ยไม่เป็นไรอะแต่ว่าท่อแอร์นั่นรั่วได้เลยนะอ่าลองดูรถคันไหนที่ท่อแอร์รั่วมามันจะโดนสีไก่พวกนี้ทั้งนั้นแหละนะ อ่าเสร็จจากหมวดรีไซเคิลแล้วก็มาเป็นหมวดทำความสะอาดแล้วนะครับแต่เคสนี้นะครับแปลก <laughs> นะครับแปลกตรงที่เออเราแค่ recovery ออกนะน้ำมันก็ออกมาเป็นร้อยเลยนะครับ ปกติมันออกมาไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ แต่รอบนี้ออกมาเป็นร้อยเลย <laughs> อ่ะนี่ก็ทำการนะเดนน้ำมันนะออกมานะเดนเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ น้ำมันยังใสอยู่นะครับยังใสอยู่ อมเหลืองบ้างเล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่ามันมันผ่านการใช้งานนะครับ อ่าเราแค่ออนรันไปสัก สามสิบสี่สิบโลน้ำมันมันก็เปลี่ยนสีแล้วนะครับแต่ว่าขออย่าให้มันเป็นสีแดงเป็นพอนะครับถ้าแดงแล้วเนี่ยมันจะโดดไปดำแล้วนะครับ อ่าตาไปเห็นอีกแล้วนะครับอ่ามีร่องรอยการขัน น็อตนะครับยืนแบตเตอรี่นะครับอ่า มีเศษนะมีเศษผงเศษผงเดี๋ยวช่างเจเช็ดให้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับนี่ตรงนี้นะครับมีรอยถลอกนิดหน่อย อ่านี่เราก็ทำการ vacuum นะครับมาที่สี่ร้อยกว่าไมครอนแล้วนะครับก็เรียกว่าหน่วยไมครอนนั้นขาดนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อ่านี่เราก็ทำการเติมน้ำยานะครับเข้าสู่ระบบนะครับเติมไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหยุดนิ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวไป on ระบบกัน เติมเข้าไปแล้วนะครับ ก็เห็นไหมวิ่งเข้าไปนะครับอ่าวิ่งเข้าไปอ่าตอนนี้น้ำยากองกันตรงนี้นะครับเป็นใสๆนะครับอ่า อ่าตอนนี้นะครับเราก็ทำการเติมน้ำยาแอร์นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับคือ บอกก่อนว่าไอตอน test เนี่ยไอตอนเติมน้ำยาเนี่ยช่างเจ run แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแต่ว่าเติมเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ย ดับเครื่องไปแล้วนะครับดับเครื่องไปรอบนึงนะครับเปิดประตูเปิดประตูนะครับเพื่อที่จะ ปรับค่านะครับให้อ่าเป็นการใช้งานที่ทางพี่โย่งนั้นได้ตั้งไว้นั่นก็คืออุณหภูมิยี่สิบนะถ้าจำไม่ผิดยี่สิบแล้วก็พัดลมเบอร์สามนะครับ อ่ามาดูค่าการทำงานนะครับ low pressure นะครับก็อยู่สามสิบนะครับส่วน high pressure หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะอุณหภูมิภายนอกก็ประมาณ สามสิบสาม สามสิบสี่ องศานะครับ อ่าให้ช่างแอร์ดูด้วยกันก็จะรู้ว่าโอ้ เย็นฉ่ำๆนะครับเย็นสบายๆนี่นะครับ แอร์เย็นนะครับจนน้ำระบายมา นี่นะครับเห็นไหมนะครับน้ำระบายนะไม่ต้องรอระบายน้ำระบายเลยนะครับ อ่ะอุณหภูมิลมตรงลมตรงเท่าไหร่อะไรยังไงอ่าก็ตาม step เนี่ยคือมันจะควบคุมอุณหภูมิเนาะตามที่เราตั้ง อ่าอุณหภูมิหน้าปัดนะครับ มันจะออกเท่าไหร่ช่างมันนะครับเพราะว่ามันถูกควบคุมนะครับหน้าที่ของระบบคือทำให้ห้องโดยสารเนี่ยมันได้อุณหภูมินะครับ อ่าได้อุณหภูมิใกล้เคียงกับที่ อ่าทางเจ้าของรถนะครับทางผู้ใช้รถนั้นตั้งนะครับแต่มันก็จะมีเงื่อนไขอยู่นะครับคือถ้าอุณหภูมิตู้ใกล้จุดเยือกแข็งนะครับมันก็จะต้องลด speed คอมก่อนมันไม่ใช่ว่าตะบี้ตะบันทำให้ได้ยี่สิบนะอ่ามันก็ต้องสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาจนใกล้ถึงยี่สิบองศานะครับอันนี้ก็เป็นหลักการทำงานแบบคร่าวๆหยาบๆที่ผมจะอธิบายให้พอเข้าใจนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับรถพี่โย่งนะครับโอเคขอบคุณครับ อันนี้มาเรามาดูที่เรือนวาล์ว body นะครับเรือนวาล์ว body ตัวที่สำหรับปรับว่าจะทำงานอะไรยังไงอันนี้อยากจะ แนะนำผู้ผลิตนะครับผู้ผลิตผมต้องบอกว่าผมไม่ได้แบบจะมาอวดกงอวดเก่งหรือว่าอ่าเป็นช่างรู้มากอะไรอย่างนี้นะอยากจะแนะนำคือน่าจะแบบ เฉือนตรงนี้ออกไปสักหน่อยนึงนะครับจึ๊กสักหน่อยนึงนะครับเพื่อให้น้ำที่มันอยู่ในหัวน็อตเนี่ยนะครับเนี่ยน้ำมันระบายเพราะว่าตรงนี้มันเย็นนะครับ เย็นมากนะเพราะเป็นอ่ากระป๋องนะครับกระป๋องกระปุกนะครับเป็นกระปุกแยกก๊าซนะครับ ไอ้รถที่มันมีแบบ การ control ควบคุมหลายระบบอะนะครับมันก็จะมีกระป๋องแยกก๊าซอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าในแต่ละจุดเนี่ยมันมีการเดือดไม่หมดของตัวน้ำยาดังนั้นมันต้องเดือดให้หมดก่อนอ่าเข้าคอมนะครับดังนั้นผมเข้าใจระบบแหละนะครับแต่คืออยากแนะนำว่าเนี่ย ล็อตต่อต่อไปก็น่าจะเฉือนตรงนี้ออกนะครับหรือไม่ก็ต้องเปลี่ยนน็อตตรงนี้ให้มันเป็นสแตนเลสนะครับเผื่อในอนาคตมีงานเซอร์วง service เนี่ยโหน็อตเป็นสนิมขึ้นมานี่ปวดหัวเลยนะ เป็นทั้งสองฝั่งเลยครับ เห็นไหมอันนี้ก็ฝากถึงผู้ผลิตด้วยแล้วกันนะครับ มันจะมีผลในอนาคตถ้าน็อตมันเป็นสนิมนะครับมันจะ ถอดยากนะครับ